ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเที่ยวมั้ยครับมองโกเลีย และตอนนี้เราเดินทางมาถึง part ที่สามแล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วเราไปตามหานักร้องมองโกเลียแบบ original โดย อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูที่พักหรือเกอร์ของชาวมองโกเลีย ว่าแบบราคาถูกกับราคาแพงที่หรูๆจะมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง เราจะรีวิวให้เห็นข้างในว่าชาวบ้านที่นี่เขาใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อนๆอยากรู้แล้วกด subscribe แล้วไปเที่ยวมั้ยครับด้วยกันโลด โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาของกินกันนะ วันนี้เรามาอยู่กับบ้านชาวบ้านนะ
เดินมาสี่ร้อยกว่าโล
ทำไมไม่ขี่ม้าด้วยกันวะม้าเราชื่ออะไรนะ
ฮะ
ฮะ อะ อะไรนะ
กินไม่ทัน
กินไม่ทัน
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวมื้ออาหารที่มากินในวันนี้บอกเลยพิเศษ
เฮ้ยเรามีผู้เชี่ยวชาญด้วยใช่ไหม
อ่ามีชื่อเชี่ยวชาญ
เราเดินทางมาสี่ร้อยกิโลเพื่อมาหาผู้เชี่ยวชาญท่านนี้
อืม
บอกเลยว่าอาหาร
ได้กินนะ
ตดว่าเราอ่ะ
ไม่ใช่คุณไปตดอัดหน้ามา
มาทีนี้คุณลงดีกว่าเออ
ขอบใจมากเพื่อนเออเดี๋ยวเราไปหาของกินกันแบบ local
ขอบ้านเพื่อน
เฮ้ยมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เสียงมาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เออ โอ้สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีมองโกเลียมองโกเลียที่เราจดไว้อยู่ไว้
โอเคโอเคเซเบโนเซเบโน
เซเบโน
เออ
เซเบโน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 
บีมองโกเฮดเร
เออ
บีมองโกเฮดเร
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพิ่งมาถึง What's your name? What's your name?
อีกคือ
ฮะ
อีกคือ
อีกคือฮะ
อีกคือ
ฮะ
ไม่เอ็ดดี้
โอ้เอ็ดดี้โอ้เอ็ดดี้โอ้โหเอ็ดดี้
โอ้พูดไทยชัดเลย
ชัดดิ
นิดหน่อยอังกฤษไม่ได้เลย
โอ้เข้าบ้านเข้าเข้ากัน
โอเคโอเค welcome
ก้มหน่อยก้มหน่อย
sorry sorry
โอเค
sorry you welcome
โอ้ welcome โอเค
วิธีเข้าบ้านอ่ะ
อ่าเข้าบ้าน โอ้ยตาย ไม่ดีโอ้
ไป โอ้นี่ได้เปรียบเลย
ได้เปรียบไป
โอเค
กล้องเข้าตาม
กล้องเข้าตาม
อุ้ย
มิสซิสเซีย
ฮะ
เซีย
ฮะ
เซีย
ฮะ
สีไพ
สีไพโอ้สีเอสีเออะไรโอ้สีไพก็จบแล้วชื่อสีไพ
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวน้องสาวน้องสาว
ลูกสีไพน้องกิฟลูกสีไพ
ฮูดครึ่ง ฮูดครึ่ง
อ่า
ดูบ้านดูน่าอยู่น่าอาศัยนะ
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
พี่อพยพไปเรื่อย
อืม
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยเป็นไม้เก่าใช่ไหมหกสิบเจ็ดสิบปีพี่เกิดมาเห็นละนี่เห็นไหมฮะพอ
ครับ
ตะปูเท่มากเลย
มันเก่าแต่ก่อนไม่ใช่ตะปู
ครับ
อืม
ใช้เป็นหางม้าแล้วมัดแต่ว่าด้วยความที่ว่าสมัยนี้มีตะปู
ครับ
ก็จะไวขึ้นแล้วก็ย้ายยกย้ายถิ่นฐานมาเรื่อยๆ
อ๋อ อ๋อก็คือประมาณสองเดือนเขาจะมูฟที่อยู่มูฟที่อยู่ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะว่า
ครับอันนี้แสดงว่าต้องเก็บได้
เก็บได้นี่ฮะเป็นเป็นท่อนเห็นไหมเนี่ยไม้เก่ามาก
ย้ายได้ อ๋อ
เนี่ยสมัยก่อนเราจะไม่มีไม่มีการต่อตะปู
ครับ
นะครับจะใช้ลิ่มอันนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์
อืม
ฮีเตอร์แล้วก็ทำอาหารได้ด้วยตรงนี้ก็สามารถข้างล่างก็จะเป็น ที่ต้มน้ำเห็นไหมฮะนี่ต้มน้ำรอ้แล้วนะครับเตียงนอนนี่เตียงนอนสมัยสมัยนั้นคุณพ่อกับคุณคุณแม่
โอ อืม
อืม
อือฮึ
นะครับเอาไปใหญ่ไม่ได้
โอ
ต้อง
้
ต้องเอาไปต่อเป็นชุดเล็กนะครับแล้วก็นอนแล้วก็จะนอนเป็นเหลี่ยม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 นะครับ
อืม
อืมละเอียดนะ
แต่วันนี้ เราไม่ได้อยู่คุณแม่อยู่กับน้องสาวแค่นี้เอง
อ๋อคุณแม่อยู่อ๋อโอเค
เราก็เลยไม่มีเตียง
อ๋อโอเค
นะ
นอนข้างนอกนอนนอกบ้าน
นอนข้างนอก
หนาวหนาว
อืม
นี่บรรพบุรุษเรานะฮะเป็นศาลเราบรรพบุรุษ
อ๋อ อืม
อืม
อยู่ต้องไหว้ที่หนึ่ง
อ่า
ต้องไหว้ที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา
อืม
ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งน้องสาวคุณแม่
อ๋อโอเคเอ้ยก็ดูใหม่ๆแล้วนะนี่คือเกอร์ยุคใหม่นะ
แม่ใช้แม่ชีไทย ยุคใหม่นี่คือ
เออยุคใหม่
ของเก่าพังหมดแล้วย้ายม้าทำร่วง
อ่า
มาวิ่งไป
โอ้ หาวิ่งไป
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ่า นะฮะ
พี่พี่เขาตอนเด็ก
ใช่ใช่ตอนเด็ก
อ๋อ
อุ้ยตอนเด็กๆพี่น่ารักมากนะ
ตอนเด็ก ครับ
โอ้แต่แต่ข้างนอกนี่ผมผมจะเห็นว่ามีบุด้วยผ้าด้วยพรมอันนี้นี่กันหนาวเข้ามาเนี่ยอากาศเย็น
โอ้โหกันหนาวอะกันหนาวติดลบติดลบ
อ่าฮะ
นี่ติดลบนะ
มันจะอุ่นเลยนะ
อันนี้พวกอะไรครับเนี่ยพวกเนี้ย
ก็ เป็นเชือกเป็นแส้เอาไว้ขี่ม้าเป็นขาที่เหยียบม้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ยนี่อันนี้อันนี้ทำตามาป่ะใช่ไหม
ๆอันนี้
ใช่ใช่
โอ้
ใช่ไปเอาไฟ
ไปจิ้มที่ม้านะ
ฮะ
ใช่
อันนี้อะไรฮะแหลมๆเนี่ย
อันนี้เป็นแบบว่านะครับ เป็นอาวุธ
อ๋อ
อ๋อ
อาวุธ
อ๋อ
เวลาม้าไม่เชื่อ
เฮ้ย ชุกอุ้ย
จุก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 
แทงที่บริเวณซี่โครง
ตูด
เฮ้ยเป็นรุ่นใหม่แล้วมีไฟฟ้าแล้วเนี่ย
อ๋อนิดหน่อยเพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้เราย้ายไปไหนเขาจะมีปลั๊กเสียบ
อุ้ยเหมือนไปตั้งแคมป์ที่ในพื้นที่เลยนะ
เหมือนตั้งแคมป์ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เข้ารอบเมืองเข้ามาแล้วล้อมเมื้องมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นแส้นะฮะอันนี้อันนี้ว่า
โอ อ๋ออุ้ย
ฟาดอันนี้
อุ้ย
นี่แส้แส้
โอ้ยเขาจะฟาดม้า
ฟาดคน
ฟาดคนโอ้โหฟาดคน
ทำไมมาสาย
ฟาดคน
อืม
มาสาย
ผมก็มีอาหารเตรียมหมักเตรียมชีสเตรียมยีสต์
นี่นี่นี่ เตรียมไว้หมดแล้วเตรียมไว้
อันนี้ตู้เย็นเหรอฮะ
อันนี้อะไรฮะ
ไม่ครับ อันนี้ตู้เสื้อผ้าสมัยเด็กๆเลย
โอ้
อ๋อ
เด็กๆคุณแม่ทำไว้ให้ตู้ส่วนตัวผม
อ๋อเก็บเสื้อผ้าได้
ใช่นี่เล็กๆเห็นไหมฮะ
อุ้ยตอนเด็กๆอุ้ยดูดีมากนะฮะตอนเด็กๆ
เด็กๆเห็นไหมฮะ ดูดีนะนี่น้องสาวผมกับน้อง้สาว
โอ จุดเปลี่ยนคืออะไรจุดเปลี่ยนคือตอนแบบไปโดนอากาศที่เมืองไทยหรือหรือยังไงฮะ
อืม
อืมไปเรียนครับไปเรียน
อ๋อไปเรียนที่เมืองไทยมัน
อืม
ไปเรียนการตั้งแคมป์รุ่นใหม่ๆ
ก็ทำให้
อ่า
เพื่อจะมาเอาไว้มาที่นี่
อ๋อ
อ่า
จะมาเปิดร้านที่นี่มีความฝัน
อืมหน้าพี่เลยเปลี่ยนนำ
นะครับ
อ๋อหน้าหน้าเลยเปลี่ยนด้วย
แม่ไปเลย
ใช่น่าเลยเปลี่ยนครับ
เพราะว่าเอาไปอื
เอ้ยนี่อะไรฮะ
อันนี้นะฮะก็จะเป็นถังนะครับแม่จะกวนให้ดูเห็นไหมฮะ
อ๋อแม่
นี่กวนคุณแม่กวนฮะ
เอ่อ ยีสต์เอ้ยไม่ใช่ไอโยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
โยเกิร์ตอ๋อโยเกิร์ตอ๋อ เอาไว้กรองเหรอ
เอาไว้กรอง
อ๋
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
อ
ใช่เอาไว้กรอง
ดูนะฮะเดี๋ยวขอเดินดูรอบนอกได้ไหมฮะเดินดูรอบนอกอันนี้อันนี้คือภายในนะก็เป็นอุปกรณ์ทำครัวสิ่งที่หลักๆก็คือมีอ่ะที่นอน
ได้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 
ครับ
หมอนมุ้งเสื้อผ้าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องโต๊ะเครื่องแป้งทรงเขา
อ่า ประตูบ้านก็ยังสวยนะ
ประตูบ้านก็เราก็จะเป็นวัฒนธรรมของเราครับก็จะระบายสีเอง
ออกมานะ อ๋อใช้เป็นศิลปะ
ใช่ศิลปะนี่เขียนเขียนสีเองครับ
อันนี้ใช้เป็นสีอะไรครับ
เป็นสีน้ำมันครับ
น้ำมันอะไรน้ำมัน
น้ำมันพายน้ำมันพายน้ำมันพาย
น้ำมัน น้ำมัน
ไวไวถือว่าไวถือว่าไว
เออ
คนเยอะมาก
ถือว่าคุณไวได้อยู่ได้อยู่
เช็คเดี๋ยวผมช่วยเช็คให้
โอ้ เออนี่โอ้นี่ก็เป็นสัญลักษณ์อันนี้สวย
อันนี้สัญลักษณ์ฮะสัญลักษณ์ของเสื้อผ้าเราก็เราจะบ่งบอกว่าเรามีฐานะเรามีลาย
อ่า
ถ้าว่าไม่บ้านคนจนจะไม่ค่อยมีลายบ้านผมจะลูกลูกคนรวยนิดนึงจะมี
อ๋อ
อ๋อ
ลาย
มีหลาย account ไหมฮะ
โอ้ยอย่าบอกสิ คุณเล่นผมไม่ต้องเข้าบ้าน
เราก็ เราก็ไหลไปก่อน
ตาย คุณคุณตายแล้ว
เราก็ไหลไปก่อน
คุณตายแล้ว
เราก็อย่าทำให้มีพิรุธดิ
คุณเล่นนี้ผม
เราเออเรา
นี่ครับ
ผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์สอนคุณ
ก็ไหลไปก่อน
อุ้ยนี่ไงเขาบุเขาบุอันนี้ชั้นไว้กัน
นี่
อ๋อ
หนาว
กันกันหนาว
อ๋อผมก็ว่าทำไมมันนุ่มๆ
อ๋อ
ใช่มาจากขนแพะขนแกะ
อืม
นะครับ
อืม
ทุกอย่างแล้วก็อัดเข้าไปในนี้
โอ้
อืม
ติดลบติดลบติดลบได้
โห นี่นะเราได้เห็นเกอร์ของเขาว่าเป็นยังไง
สมัย
local
บ้าง
ก่อน
จริง
local จริง
สมัยก่อนเป็นหนังสัตว์ครับ
ๆอืม
อือฮึ
เอาหนังวัวพร้อมขนเลยแต่ด้วยอายุการใช้งานใช้ได้ประมาณแค่
อ๋อ
สามสี่ ปี
ครับ
อืม
หรือไม่เกินเจ็ดปีถ้ารักษาไม่ดี
แล้วปัจจุบันเป็นหนังอะไรฮะ
หนังโป๊ะ
เล่นไม่มั่นใจ
ใจเราเล่นไปเลย
โป๊ะ
พอโดนเรื่อง account ไปเรามีอาการ
<laughs> อันนี้หน้าซีดไม่ได้หนาวนะ
อันนี้มันเป็นแบบว่าบ้านๆเนี่ยแบบมีเกอร์แบบ
อ่า
ใช่ใช่
ยุคใหม่ไหม
มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูใช่ไหม
ครับอันนี้เป็นของญาติกันแล้วเขาไปรวย
อ๋อ อืม
ไปรวยซะแล้ว
เขาไปรวยนะ
ไปเวรวย
เขาไปรวยกว่านะครับตอนนี้เขาก็มีเป็นพันล้านหมื่นล้านนะเป็นญาติกันญาติกันเอง
เออ อ๋อเป็นทำเป็นเชิงรีสอร์ทแล้วด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โหอันนี้คือไฮโซเลย
อ๋อ
เฮ้ย
นะฮะเป็นที่เดียวที่ดีที่สุดในมองโกเลีย
โอ
อืม้
ย
แล้วก็พี่บี้มาเนี่ยต้องเอาแบบ เอ็กซ์ เอ็กซ์คูทีฟ
ล้วนเลย
Exclusive Exclusive
ล้วน ล้วนเลย
สีบ้างจ๋ามาก
อืม
อืม
นะ
โอเค
เออ
ฮะ
ได้เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราต้องขี่ม้าไปไหมหรือว่า
ใช่ เดี๋ยวเอาไปทานข้าวก่อนไหมหรือจะดูหรือจะดูก่อน
โอเคครับเรา เรามี ชาวมองโกเลียที่ อ่ามีตังค์
อืม
เขา มาต้อนรับพอดีเขาไปไทยแล้วบังเอิญรู้จักกับ
พ่อพี่อีกแล้วเหรอ
อ่า ครับพี่แล้วเขาก็เลยชวน มาบ้านเขาตอนนี้เรามาบ้านเขา
ได้
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เอ อ
In uh, Mongolia, uh, we say uh, Сайн байцгаана уу?
เซมบาคาโน
Ah.
<laughs> น้ำร่วม สาบานนมร่วมสาบานครับ
And treat you guys.
อือหือ yes กาโน
Сайн байна уу?
สบานโนสบานโน
อ่าให้เผื่อผมบ้างดิเออ
อืม
เออหิวข้าว
โอ้ อร่อย
Also, yes.
อืม
ว้าว อร่อย
นุ่มดีนะนม
<laughs>
Thank you
เดี๋ยวความดิ้งเดี๋ยวความดิ้งเลี้ยงนมยักษ์
ความดิ้ง นมแยะ
เอานี่นมแยกเหรอ
เออ
ไม่รู้นมวัวนี่แหละ Thank you
อันนี้นมม้านมม้า
นมม้าฮะครั้งแรกที่มองโกเลีย
กินแบบโยเกิร์ตว่ะ
กินเหมือนโยเกิร์ตสำหรับผมกินเหมือนมันสำปะหลัง
กึ๊บบึกเลยนะบึก เขาห้ามเขาห้าม
<laughs> เป็นม้าเลยเหรอ
กินอะไรมา
เฮ้ย
There's nothing in it.
อืมไม่ดีนะ
ดี
อ่า
อันนี้ดิกินนมมาแล้วดีอ่ะลองชิมลองชิมดูลองชิมดู
ว่าม้าวิ่งไปเดี๋ยววิ่ง
หูเหล้าขาวพี่เปรี้ยวแบบนี้เหรอ
อืม เอาไม่เอาให้หมดให้สุดอ่ะ
ออกตาดิฮั่นออกตา
ออกตา
ออกตาเลย
คล้ายๆมอกโกลีมอกโกลีคล้ายๆมอกโกลีแต่นั้นมันมีเหล้าไง
ออกตา ออกตา เออเออเออ
JuulchinTereljresort ที่นี่ครับเป็นเกอร์เปิดใหม่ที่ยังไม่เปิด
อืมเราเราเป็นเจ้าแรก
เป็นเจ้าแรกนะครับที่เรามาอ่าดาวเนี่ยมีกี่ดาวปกติ
มีหกดาว
อ่าหกดาว
อันนี้เจ็ดดาว
แล้วเอาไหนมาอีกดาว
ไปยืมจ่ามา
โอ้ไอตอนแรกเราคิดว่าไปยืมไก่ย่างมา
อันนี้ไก่ย่างสี่ดาวเลยเออ
อ๋อ ไม่มันมีความอำนวยความสะดวกได้ดีวิวสวยอาหารอร่อย
เนี่ยดูดิเรากินข้าวบนบรรยากาศแบบเนี้ย
เออเนี่ยล้อมรอบด้วยภูเขานะทุกคน
ล้อมรอบด้วยภูเขาเลยทุกคน
เหมือนเขาที่พูดเมื่อกี้เลย นะครับ
แล้วบอกเลยโอ้โหอาคูณเต็มโต๊ะ
อาหาร
มาลองกินกันดีกว่า นี่คือวิวที่ดีมากๆที่สุดของมองโกเลีย อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่
อืมคุณคุณตดอีกแล้วเหรอ
อากาศเน่าอยู่ตรงนี้นี่เขากำลังทำแต่ยังไม่เปิดนะวิดีโอนี้เราลงเดือนตุลาใช่ไหม
อืม
จริงๆอ่ะรีสอร์ทเนี่ยเขาจะเปิดเดือนกุมภา
แล้วคิดดูเดือนกุมภาแบบหิมะแบบเต็มเต็ม
เขาเชิญให้เรามามาดูก่อนนี่ฮะสิ่งที่เขากำลังสร้างโปรเจกต์ใหญ่เขาก็ทำทรงเป็นเหมือนเกอร์นะ
คือ original
original เพราะว่าเอาเนี่ยคลุมแล้วก็บุไว้
อ่า
แล้วก็มีแน่นๆข้างในแบบเป็นผ้าหลายๆชั้นอยู่ข้างใน
เป็นนวมให้อุ่นนะ
แต่จริงๆเขาน่าจะทำเป็นปูนะผมว่า ด้านหน้าอ่าโอเคประตูแบบโหทันสมัย
อืม อ่า
เออเป็นประตูกันความความความเย็นอ่ะ
เออ อ่าแต่ผมจะบอกก่อนว่าจริงๆเมื่อคืนเรามานอนแล้วแต่มันมืดเราไม่ทันได้รีวิวนะฮะโอเคเข้ามานะครับส่วนข้างหน้าอ่ะส่วนตรงนี้ก็คือใส่รองเท้า
อ่า
รองรองเท้าเก็บรองเท้า
อ่ารองเท้า ใช่แล้วก็ทำมันทำเป็นสองชั้นนะ
ครับ
เพื่อกันอากาศ
อ่า
นะกันอากาศหนาว
เพราะหน้าหนาวมันจะหนาวมาก
ใช่ครับแล้วสังเกตดูมีฮีเตอร์เยอะนะครับฮีเตอร์ทั้งตัวแอร์ความเจ๋งคืออันเนี้ยมีฮีเตอร์พื้นนะทุกคน
ในห้องในห้องที่เขาดักอากาศเนี่ยเปรียบง่ายๆก็จะมีห้องน้ำไว้อยู่ข้าง
เออ นี่ห้องน้ำ
อ่า
หน้า
ห้องน้ำไม่ธรรมดานะ
เออ นะครับห้องน้ำ
ไม่มีที่หยิบตุ่ม
อันนี้แทงน้ำร้อนนะครับแทงน้ำร้อนอ่ากระจกมีไฟนะครับ ถ้าใครหน้าดำหน้ามืดแน่ตรงนี้
มาใกล้ๆ
มีใกล้ๆมีแสง
เกิดจะสว่าง
มีอุปกรณ์อาบน้ำให้ครบถ้วนนะฮะอันนี้ตู้ตู้ยืน
แล้วก็ตู้ดิเลก
เออแต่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 แผะแต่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 แผะโอเค
โอเคนะเล่นมุกแต่แล้วโอเค
อาบน้ำตรงนี้ได้โอเคเข้าไปในห้องกันดีกว่า
อ่า
นี่ นะฮะ
โหห้องอลังว่ะพี่
เขาทำเชิงเหมือนกับเหมือนเกอร์นะ
ก็เหมือนเกอเหมือนเกอ
ที่
ที่เราไปเมื่อกี้
original อ่ะมันคือมันจะเป็นโครงสร้างที่เป็นวงด้านบนแล้วก็เป็นซี่ๆต่อมาด้านข้าง
อ่า ครับ
นี่ห้องตู้เสื้อผ้าแต่ของของรกหน่อย
ตู้เสื้อผ้ามาดูความรกไหม
ให้ดูเหรอ
ให้ดูเลยอ่ะ
อ้าว
นี่โซนพี่บี้
ก็ว่าจริงๆอ่ะคือนอนแล้วไงเมื่อคืนอ่ะเออเมื่อคืนมันนอนแล้วไง
เก็บห้องให้สะอาดหน่อย
เออ
อืมส่วนพี่บี้ว่าสั้น
อันนี้กระเป๋าจิโน่ นะครับ มันก็จะมีตู้เย็นเขาก็มีตู้เย็นให้
เนี่ย
มีตู้เย็นนะมินิบาร์มินิบาร์
อ่า
อ่าปิดเปิดไฟนี่ตรงนี้ได้นะครับปิดเปิดไฟปึ๊บแล้วก็ประเด็นคือเนี่ยถ้ารู้สึกอากาศร้อนเกินไป
อ่า
อยากให้อากาศเย็นเข้ามาเปิดหลังคาได้นะฮะกดตรงนี้สนุกนี่เปิดละกดเปิด มันก็จะยกขึ้นนะฮะ อันนี้ก็แอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเย็นร้อนได้นะครับ
อืม ของดีเลยนะ
ของดีครับที่นอนในห้องนี้เป็นห้องแบบสามเตียง
อืม
ครับเป็นผ้าแคชเมียร์แล้วก็ขนเป็ดนะครับนุ่มสบาย
มาหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเตียงนุ่มขนาดไหนพี่จิโน่พี่บี้ทำไงดี
การกระโดดข้ามเตียงกระโดดข้ามเตียง
เออ
เอาเพลงอะไรดี
เพลงของที่นี่มองโกเลีย
อ่าโอเคเป็นเพลงร็อกมองโกเลีย
อืม
เออเพลงร็อกที่ดังมากๆของมองโกเลียในตอนนี้นะครับ
อืม
ที่เป็นศิลปินอินดี้ที่อายุยี่สิบเจ็ดปี
โอ้โหลำบากกูละ
หนึ่ง สอง
โอ้นุ่มจัง
นุ่มจัด
อืม
ไม่อยากลุกเลย
นุ่มจริง
เฮ้ยแต่เอาจริงๆนะผมถามพี่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เออ
พี่ใช้น้ำหอมอะไร
เออจะลอกดิ
เออผมขอเลยเพราะว่ากลิ่นมันจะแบบอบอวนเนี่ย
คุณอยากรู้เหรอ
เออขอลื้อดูหน่อย
อุ้ย
โอ้ย
อย่ากักนี่เราอย่ากักเนี่ย
ไม่กักเดี๋ยวผมจัดให้เอาเก้าอี้ไป
นะ
นี่นี่ที่เฮ้ยไปเปิดฝั่งนู้น นี่
เฮ้ย
อุ้ย
เตรียมแล้วเตรียมแล้วอันนี้เตรียมแล้ว
พี่ไทยมาดามฟินกลิ่นใหม่
เอ้าเหรอเอ้าเขาไม่ได้มีแค่ของผู้หญิงเหรอ
เออ ของผู้หญิงมันมีแต่อันนี้มันออกรุ่นใหม่มาแล้ว
เฮ้ยผมเคยได้กลิ่นของผู้หญิงนี่หอมมากนี่หอมเลี้ยวอะเอ้าผมเดินตามอะ
เฮ้ย
เอ้าลืมถ่ายคลิป
อืม
<laughs> ชิบหายแล้ว
เอ้า เนี่ยหลุดมานะอันนี้ของผู้ชาย อันนี้ของผู้ชายเขาทำมาใหม่สามกลิ่นนี่อันแรกสีดำ
อ่า มูน
มูนตัวนี้นะครับอันนี้กลิ่นมันจะเป็นแนวหอมนุ่ม
อืม
เหมาะสำหรับผู้ชายสายเช็คเรตติ้ง
อ่า
อ่า
สุขุม
อ่า
สไตล์อันเลย
อารมณ์เสือรอขย้ำ
อ๋อ อันนี้เอา
เออนี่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 
อันกินดีเปล่าฮะ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้พี่ชอบนี่พี่ชอบ
เออเออ
อืม สุขุมแต่อันนี้ผมว่าอัน
เอออ่านอ่าน
อันอันนี้ให้อันได้นี่อัน
ขอบคุณครับ
สายเช็คเรตติ้งแบบเสือขย้ำเหยื่อ
อ่า
นะครับลองลองลองดูเสื้อเขาดิถ่ายไปเสื้อเขา
อ่า
ดูดิโอ้โหเหลือดูดิ
รอขย้ำลองลองขย้ำนี้ลองขย้ำนี้
เนี่ยรอขย้ำแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ย อันต่อมาคือสีน้ำเงิน
อ่า อ่า
นะเป็น Ocean นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบโรแมนติกอบอุ่นหรูหรา
อ่า
taste ดี
เอ้ย
อ๋อ
อืม เหมาะสำหรับผู้ชายไลฟ์สไตล์เรียบง่ายเป็นอารมณ์แบบอบอุ่นพ่อหนุ่มไมโครเวฟใจดี
อ่า โอเคอุ้ยอันนี้ผมเอา
เฮ้ย
อันนี้ผมเลย
อ๋อ
แนวผมแบบแบบอบอุ่น
และอีกอันนึงนี่อันนี้อันนี้เป็น Light
อ่า
มาดามฟิน Light นะครับแนวกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นแนวสดชื่นสะอาดเหมาะสำหรับผู้ชายอารมณ์ดีรักอิสระ
อ่า
อื ม
เออเป็นพ่อหนุ่มเจ้าสำราญพ่อหนุ่มขี้เล่นอ่าใช่ได้ดื้อดื้ออ่ะจืดจืดจืด
อ่า เออเออพอแก่ไปก็เล่นขี้
อันนี้ ไอ้อันนั้นมันขี้ลืมอัลไซเมอร์ไม่ใช่แล้วแหละ
เออเอ้ยฉีดว่ะ
อืมโอ้ที่หอม
เออ
นี่ อืมหอมจริงๆเอาจริงอ่ะแต่ละแต่ละอันมันมี character ของมันใช่เอาไว้ใช้แล้วแต่โอกาสแต่สามสูตรสามสามกลิ่นเนี่ยสำหรับ
อ่า
men collection ผมว่าถือว่าที่เด็ดนะ
อ่า ถ้าเป็นผมฉีดนะผมเลือกฉีด Ocean ข้างหน้าแล้วก็ Moon ข้างหลัง เพราะว่าสมมติประธานข้างหน้าเขาจะดูเราเป็นผู้ชายอบอุ่น
อ๋อ
อ่
แต่พ
อ๋อ
า
อผ่านไปไอ้เนี่ยนี่มันน่าขยำ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณมีแนวอย่างนี้ด้วย
เป็นไง
โอ้ย
เออ
ใช่
สองสูตรไปเลย
มันคิดเยอะมันคิดเยอะแล้วแล้วอย่างวันเนี้ยที่พี่ฉีดอ่ะพี่ฉีดกินอะไรผมจะได้ไปซื้อตาม
เออ พี่ฉีดมูล อ่าพี่ฉีดมูลก็เอาไว้แนวเช็คเรตติ้ง
อ่าแล้วแพงปะ
เออสาวๆไม่แพงอันนี้ราคาถูกมากปกติหนึ่งขวด
อ่า
ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าก็ไม่แพงนะ
เออ ไม่แพงใช้ได้สองสามเดือนน่ะขวดนึงอ่ะนะครับฉีดปื้ดเดียวคือข้อดีคือฉีดปื้ดเดียวแล้วมันคา
อ่า อ่า อืม
แล้วมันคาอยู่นาน
อืม
ติดทนนาน
เออดีได้กลิ่นหอมออกมาตลอด
นะครับ ใช่แต่ประเด็นคือข้อดีคือสำหรับ เอฟ ซี บี้เดอะสกาหรือคนที่ดูวิดีโอนี้นะครับผมนะหนึ่งขวดราคาพิเศษห้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
ขวดเดียวห้าร้อยเก้าสิบโคตรถูก
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เฉลี่ย
เออแล้วก็สองขวดตกขวดเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่
ห้าร้อยบาท
ถูกลงมาอีก
เออถูกลงมาอีกขวดแล้วคือพันหนึ่งได้สองขวดเอาง่ายๆ
อ่ะ
เอา
เออแต่ถ้าซื้อครบทุกกลิ่นเนี่ยสามสามขวดเนี่ย
เออ
ไม่ถึงห้าร้อยบาทขวดหนึ่งอ่ะ
หืม
โหดปะล่ะ
ก็ตกขวดละสี่ร้อยบาทอะไรเงี้ย
เออคือยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มไม่เปลืองด้วยเพราะมันฉีดนิดเดียวแล้วก็ติดทนนานได้สองสามเดือนอ่ะเออจริงชอบมากคือพี่ลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วข้อดีมันคือยิ่งโดนเหงื่อมันยิ่งมีกลิ่นพิเศษออกมาอีก
อืม
มันหอมขึ้น
จากตอนแรกซื้อน้ำหอมกลิ่นมาดามฟินแต่พอฉีดเราเป็นกลิ่นตัวเราเอง
เออ มาดามฟิน X บี้เดอะสกาพอฉีดจิโน่มาดามฟิน
เฮ้ย
X จิโน่เดอะสกา
เฮ้ย
เอ้า collab ไปทุกคน
เออ
collab กับทุกคนได้
เออ เออใช่
โอ้โห เดี๋ยวต้องไปเอาสูตรมูลไปขย้ำเหยื่อแบบอันละ
โหติดทนนานจริงๆ
โอ้ ขายขนาดนี้ลูกค้ารักตายแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหอยากให้รักอยู่เออขายต่อไหนก็ขายแล้ว
ขายให้สุด
ขายให้สุดเลย
มา
นะครับถ้าใครอยากได้กลิ่นแบบสาวเหลียวเนี่ย
เออ
นี่เลยนะครับรุ่น Men Collection
เออ
นี่สามขวดนี้นะครับราคาดีๆอย่างที่บอกไป add ไลน์ไปที่ ไลน์ แอดฟินสิบหกกดพิมพ์ค้นหาที่ ไลน์ ใส่ at ก่อนแล้วก็ เอฟ ไอ เอ็น แล้วก็สิบหกหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะครับอย่าลืมบอกด้วยครับในไลน์ว่ามาจากช่องบี้เดอะสกานะครับผมจะได้ราคาพิเศษเด้อรีบทักไปครับเดี๋ยวของหมด
เอ้างั้นพี่จะมาหอมคนเดียวไม่ได้คืนนี้ผมต้องสาวเดียวงั้นสามกลิ่นผมขอแล้วกัน
เฮ้ย
และ add add ไลน์มาซื้อคืน
คุณ
โอเคขอบคุณมากพี่
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ไอ้นี่ คืนนี้รู้เรื่องเลยนะ
รู้เรื่องคืนนี้
เฮ้ย
มึงเอาไปฉีดใส่ตัวแยกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
บ้าบ้าเฮ้ยแบ่งพี่ฉีดด้วยดิโอ้โห
เฮ้ย
แต่คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าเคล็ดลับผมคืออะไร
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคเจอกันเจอกัน
นะฮะ เออ
พี่ไม่เอาละ
ทำไม
ผมฉีดนิดเดียวเมื่อกี้ออกเนี่ยสาววิ่งเต็ม
เฮ้ย
ตามมาปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ โห
จะยุ่งอ่ะนะหยอกหยอกอันนี้หยอก
โอ้โห กูลองบ้างดิ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่แคร์คนเดียวไม่พอเหรอ
พอครับ
โอเคครับมื้อนี้ครับผมจะทำการย่างขาแกะทุกคนเราอยู่ที่ JuulchinTereljresort นะครับผมมองโกเลียนี่ขาแกะเน้นๆ เรียกก่อน
เอาเลยเหรอ
อ่ะอาจีโน่อ่ะ ร้อนนิดนึงนะ
อืม
พอดีป่ะ
มัน
มันเลยแหละ
อร่อย
ทีเด็ดปะ
ทีเด็ดเลย
อืม อืม
ต้องคอยกลับปะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุดใช้กล้ามเนื้อที่สุด
อืมเอาให้พี่เอจ้ะ อืม
ส่วนที่แห้งสุด จุยซี่
นี่ อินเตอร์อินไลน์
โคตรได้บรรยากาศเลยนะ
จริง
อยู่นี่นะ อืมจะเที่ยวมั้ยครับของเรา
เออไหนพี่ลองยกมาเทียบกับหน้าพี่ดูดิ
ก็คือยกยกยกได้ใหญ่มาก
มันใหญ่แค่ไหนทุกคนดูนะ
อืม
ถ่ายรูปด้วยไหม
อุ้ยระวังหยดใส่
เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าสุกแล้ว
ไปครับไปข้างในเหล้าพร้อมแล้ว
เล่าเรื่องอ่ะ
เหล้าเบียร์ลาปลาปิ้งเป็นไฮ
เรามาแวะข้างทางเพื่อถ่ายรูปกันด้วยทุกคนข้างหลังเรานี่คืออวตามความเชื่อของพุทธศาสนาของที่มองโกนี่เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจงกิสข่านใหญ่ที่สุดในมองโกเลียแล้ว
เอาเรื่อง อ่า ในโลกด้วย
ทุกคนเรามาที่จุดแลนด์มาร์ค
ไม่มาได้ไงที่นี่ออกจะดังจินตลาเอาไปทำเป็นเพลงอ่ะ
โอ้โหโอ้ทางไม่ธรรมดานะ
คือเราต้องผ่านน้ำอ่ะ แล้วรถเราเป็นเอาผาด ติดติดเลย เรียบร้อย
เชียร์ตีละ
เรียบร้อย
ของจริง
อันนี้คือเสียงติด
น้องทำให้พี่หวั่นไหวโดนอกโดนใจฉิบหายแล้วไงผัวน้องโทรตามไหนบอกไม่มีใครตอนที่ถาม